สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพิชญาภาจันมา จุดประสงค์ในการทำ clip VDO นี้ เพื่อใช้ประกอบการยื่น portfolio คณะเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ของมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ โดยใน clip VDO นี้ ดิฉันจะมาบอกกล่าวเกี่ยวกับประวัติและผลงานต่างๆ ที่ผ่านมาของดิฉันค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพิชญาภาจันมา ชื่อเล่นชื่อออม อายุ 17 ปี เกิดวันที่ 25 มกราคม ปี 2550 ในปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ในแผนการเรียนวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ด้วยความสามารถพิเศษของดิฉันก็คือ ดิฉันเป็นคนที่เรียนรู้ไว และเล่นกีฬาว่ายน้ำ กิจกรรมยามว่างของดิฉันก็คือ ดำน้ำ อ่านหนังสือ และฟังเพลงค่ะ
โดย Certificate ของดิฉันนะคะ จะมีการเข้าร่วม IYF World Camp ปี 2566 ซึ่งเป็นค่ายเยาวชนนานาชาติ ส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพความเป็นผู้นำ เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาสังคมและประเทศ ให้มีคุณภาพและมุ่งสู่ความเป็นนานาชาติ ต่อมาคือการเข้าร่วมโครงการ English Camp ซึ่งเป็นการร่วมกิจกรรมการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษเบื้องต้น ในการฟัง พูด อ่าน ผ่านการเล่นเกม เพลง การแสดง และบทบาทสมมุติให้กับน้องๆนักเรียน ทำให้น้องๆเรียนภาษาอังกฤษด้วยความสนุกมากยิ่งขึ้น ต่อมาคือการสังเกตการสอนวิชาวิทยาการคำนวณ หรือคอมพิวเตอร์ โดยที่ดิฉันได้ทำการสังเกตการสอนวิชาวิทยาการคำนวณ กับอาจารย์ประจำวิชานั้นๆ และสอนน้องๆเป็นเวลา 5 วัน ต่อมาคือโครงการค่ายวิชาการ คือการร่วมกิจกรรมโครงการค่ายวิชาการ ซึ่งเป็นการแสดงผลงานวิชาการของน้องๆนักเรียน ซึ่งแบ่งการจัดกิจกรรมตามกลุ่มสาระต่างๆ เช่น วิทยาศาสตร์และคอมพิวเตอร์ คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย สังคมศึกษา และได้ร่วมเล่นเกมต่างๆ และสอนน้องๆในการให้รู้จักคิดวิเคราะห์ค่ะ ต่อมาคือโครงการสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ ได้ร่วมทำกิจกรรมทางวิทยาศาสตร์ ทำการทดลองต่างๆ กับน้องๆนักเรียน และช่วยสอนให้น้องๆมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และรู้จักการแก้ปัญหามากขึ้น ต่อมาคือการสังเกตการสอนวิชาวิทยาศาสตร์ ได้ทำการสังเกตการสอนวิชาวิทยาศาสตร์กับคุณครูประจำวิชานั้นๆ และได้มีการสอนน้องๆเป็นเวลาทั้งหมด 7 วัน ต่อไปคือด้านจิตอาสา ได้มีการเข้าร่วมค่ายคุณธรรมจริยธรรม ร่วมกับโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม และได้มีการไปทำจิตอาสามูลนิธิกระจกเงา
และดิฉันมีจุดประสงค์ที่อยากจะเข้าเรียนในคณะเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารของมหาวิทยาลัยมหิดลเป็นอย่างมาก และหวังว่าใน clip VDO นี้ ทางคณะอาจารย์จะรับดิฉันไว้ในการพิจารณาค่ะ ขอบคุณค่ะ